ครับแชมป์เก่าครับล่องน้ำแดงซะด้วย
เดี๋ยวกระตุดดีมหาจักรพรรดิธิราชของหลวงพ่อจักรวัดชงเมืองเก่าเสาให้จะทำอะไรพระแก้วพระการได้หรือไม่ เมื่อสมัยก่อนที่ส่งเรือชื่อพระการมาแข่งในสนามวัดหลวงซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่กันสององค์ ซึ่งอยู่ในพระพุทธไสยาสน์ร่วมวิหารกันอยู่ที่ พระนอนจักรีครับ เจ้าของสโลแกนสู้ด้วยใจพายด้วยแรงศรัทธาฝีพายข้าวก้นบาท ของถิ่นวีรชนคนกล้าคู่ล่าพระนอน น้ำกระชอนช่อนแม่ราเทศกาลกินปลาประจำปีคนดีของเมืองสิงห์
สุดยอดครับคู่นี้
ส่วนอีกลำนึงมาจากเสาตะเคียนคู่บ้านถิ่นข้าวสารเสาให้ศูนย์รวมใจพระวัดดัง นั่นก็คือพรหลวงพ่อจักร พระเกจิดังแห่งลุ่มแม่น้ำ ปลาสัก
เราจะไม่ต้องคนดูไม่ได้มองมันกับสมรักกับตีที่นุ่งกางเกงดิ่งย่อไทเกอร์แอปเปิลสายตาบรรดาแฟนผู้ชม
ว่า
มองจุดปล่อยนบัดนี้ลุงหนวดและหมวยวิโรจน์และคุณออดเอ๋ย
นิ่งจริงๆซะด้วยพี่พรชัย
อ่าฮะ
จะพายต่อหน้าท่านประธานในพิธี ท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณท่านนายแพทย์
ออก มาแล้วจ้า
มาแล้วจะเหลือคู่นี้พายต่อท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เสวัฒนชัยองคมนตรีเป็นประธานในพิธีในวันนี้เหลือทั้งสองลำฟัดกันไม่ลำพัดกันไม่เลี้ยงพัวหลอดวิธีเปิดเอาแล้วเที่ยวหนีพอฮอดพระแก้วร่องน้ำสีแดงอยู่ฝั่งโน้นจากจังหวัดสิงห์บุรีเป็นแชมป์เคยเป็นแชมป์มาแล้วทีเที่ยวนี้พอหลวงพ่อจากวีทีสปอร์ตเป็นเรือใหม่แก่กองเที่ยวนี้พอหลวงพ่อจากจะทำได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้บินมาน้ำแตกกระจุยกระจายกันเป็นฟองฝอยกุ้งหอยปูปลาปลากดปลาไก่ปลาสวายอยู่กันเป็นนาวัดท่าหลวงพาลำหลวงล่องน้ำแดงในน้ำของพรพระแก้วสาวน้อยชุติมนต์สมพัฒน์ล่องน้ำแดงล่องน้ำในน้ำของพรหลวงพ่อจักรวัดทุ่งเสาให้จังหวัดสระบุรียังมองไม่ออกแล้วก็บอกกันไม่ได้ว่าใครนำใครใครนำใครมองด้วยสายตาแล้วล่องน้ำแดงในน้ำของพรพระแก้วเริ่มพลิกวิกฤตเป็นโอกาสเริ่มเบียดตีแรงแสงนี้มาเล็กน้อยที่พระจักรพรหลวงพ่อจักรไม่ยอมแล้ว
พรพระจักรไม่ยอมพรพระแก้วก็ต้องสู้ต่อระดูในนาบอลพรพระแก้วไม่ฟังอีละค่ายหลวงเราจากจังหวัดสิงห์บุรีสิงห์บุรีกับสระบุรีนั้นอยู่ใกล้กันนิดเดียวเอาแล้วพรพระจักรเริ่มอาณาพรพระจักรทีนี้พรเริ่มมีพรพระแก้วก็เริ่มตีตามแล้ว
ดูเสื้อพรพระแก้วจะหนีพ้นไม่พ้นในเมื่อพรหลวงพ่อจักรวีทีสะบัดพรหลวงพ่อจักรวีทีสะบัดไล่ขบไล่บดไล่ขบไล่บดแต่สงสัยเที่ยวนี้พรหลวงพ่อจักรคงจะไล่ไม่ทันเริ่มหย่อนใบพาย ในเมื่อไล่ไม่ทันครับก็ปล่อยให้ในนามพรพระแก้วสนับสนุนโดยสมพัฒน์ลอยลำเข้าเส้นชัย
ครับกรรมการตัดสินให้ร่องน้ำแดงครับพรพระแก้วสาวน้อยชุติมนต์โสมพัฒน์เป็นเรือชนะครับพี่น้อง